สวัสดีครับผมแมนนะครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ Beach Camp บางพระ ก็ที่เก่าที่เดิม
อืม
ที่ที่เราแบบว่าเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง
เพิ่มเติมคือ
เพิ่มเติมก็คือ
เต็นท์หลังคา
วันนี้เอา rooftop เต็นท์มากางนะครับก็เริ่มจะ หลังจากเข้าวงการมาสักพักก็เลยเริ่มขี้เกียจขึ้นแล้ว
มาลองวันนี้วันแรก
นะฮะ มาลอง
ขึ้นบ้านใหม่
เอาที่ที่มันแบบว่าใกล้ๆบ้าน
โอเค
บรรยากาศดีเหมือนเดิมที่นี่
ใช่ เริ่มได้เลย
เดี๋ยวดูเหลี่ยมก่อน น่าจะพอดีแหละมั้ง
จ้ะประมาณนี้แหละได้อยู่
ก็กลางตรงนี้ลงไปข้างล่าง
ใช่ โอ้ข้าวกินข้าวตรงนี้
ครับเธอไม่ต้องเหรอ
ไม่ต้องเลยจ้ะ นี่นี่มานั่งกินตรงนี้ก็ได้เนี่ย
แดดแป๊บเดียว
เอ้ยโอ้โห
เดี๋ยวนั้นก็ผูก กับใต้เต็นท์ก็ดึงไว้
ใช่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 โอเค
ได้ไหมหรือจะชิดไปไม่ชิดขยับ
เริ่ม
เดี๋ยวจะเซ็ต ที่นั่งให้
อืมอืมอืม
ไม่ได้เอาตะข่ายรัด
อืม สภาพกล่องตั้งแต่ทริปที่แล้ว <laughs> อุ้ย โคมไฟฉัน
เอานึกว่าไปเก็บที่อื่นแล้ว สภาพกล่องจากกอเซโลครับดูสภาพนะ เอาหอบฝุ่นกอเซโลมาฝากด้วย
ลองรอย โอเคจัดไป
เดี๋ยว เอาเก้าอี้ให้เมียก่อน
อือหือมาเนี่ยรับพรม
ให้เมียนั่งทำตรงกัน กระทะ
เอาติดมาทำไม
เดี๋ยวจะปิ้งจะอะไร
โอ้ไม่บอกไม่นะก็ซื้อหมูตรงนั้นละ แล้วสั่งเซเว่นเอาง่ายๆจัด สนามเดินป่ามาได้นะนั่งสบาย
ก็คือ เก้าอี้แคมป์มี10ตัว ก็ต้องคิดกันนิดนึง
ๆอยากซื้อใหม่ เอาไม่ได้ใช้นานทำไม่เป็นแล้วค่ะ <chuckles>
กินส้มก่อนไหมครับ
เอามาแค่ไม่ ที่ฉันไม่ได้หยิบมาฉันหยิบอันเล็กมานั้นน่ะ ส้มเล็กฉันก็เลยเอ้ยเดี๋ยวค่อยมากินที่นี่ก็ได้อะไร
จริงเหรอ ฮะเธอมีส้มเล็กด้วยเหรอ
ก็ส้มที่เราซื้อมาจากตลาดนานาไง
อะไรวะ ทำไมซื้อมาหลายอันนะ
โอ้ได้ที่ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ขับเข้ามาเพื่อนมองตาเขียว
ใช่
ไปย่างกุ้งเลย
ท่านเธอก็ขับรถออกไปซื้อคนเดียวนะ จะถ่ายรูปยังไงใช่ไหม
โอเค เราไม่กลัวแล้วนะเรามีซิมทู
ของมันกระจายกันไปไหมเนี่ย ไปอยู่คนละที่เลย
ก็เดี๋ยวไอ้นี่ไง
อ๋อคนละใต้แต่โอเค
บันไดมันลงตรงกลาง มัน มาแล้วมันไม่มีเมม นั่งยังเก็บดีจ้ะ ถูกต้อง ชอบติดในสาย ติดประจำ ติดอยู่ไหม อย่างไกลเลย
เดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบนแล้วมาทีเดียว
เสียบนี้เข้าไป โอเค สวยอยู่นะเนี่ย
ถ่ายได้ยังอะ
ไม่ปวดนม
ได้หรือยังเลย ตั้งเวลาเหรอ
แป๊บเดียว ลมเข้าตา ลม
ตั้งเวลาเหรอหรือยังไง
กระแทกตา
ฮะ
ใส่แว่นครับ
อันนี้ตั้งเวลาหรือว่าไง
ถ่ายวิดีโอ อันนี้ก็เป็นภายในเต็นท์ตอนมืดนะ เราถ่ายให้ดูว่าจะให้ดูแสงสว่างนะครับ อันนี้คือเป็นไฟจากทางเต็นท์นะ
ใช่ใช่
เราก็เอา power bank มาเสียบ เราเปิดไฟก็สว่างนะ
สว่างมาก
คือเพียงพอเลยอะ
เวลานอนก็เราก็ปิด นอนได้
เพียงพอนะครับ
power bank มาเสียบไป โอเคประมาณนั้นจ้า
ส่วนใครว่าจะไม่พอก็
เสริม
หาไฟฉายตะเกียงแคมป์มาติดเพิ่มนะครับนั่นเราก็แขวนสำรองไว้อันหนึ่ง นะครับ แต่น่าจะเพียงพอ เนาะ
ยุงมันเลิศเลยเนี่ย โอเคประมาณนี้ได้อยู่ ลงได้ลงได้
ลงมาสู่พื้นโดยสวัสดิภาพ
ตอนแรกที่ไม่ซื้อเพราะว่ากลัว การ
กลัวหล่น แต่ว่าก็ไม่ยากเนาะ
ไม่ยาก
ง่ายกว่าที่คิดนะครับ ถ่ายวิดีโอ <laughs> นี่ครับก็กับข้าวสั่งแกร็บได้นะ
ใช่
ก็คือพอแบบพิมพ์หาก็คือขึ้นมาเลยใช่ไหม
ใช่พิมพ์แค่มาส่งที่ Beach Camp Beach Camp
อ๋อพิมพ์แค่มาส่งที่ Beach
ใช่
Camp
ใช่ค่ะ
ก็คือร้านต่างๆเขาก็ขึ้นมาเลย
เออคือเขาก็
อืม ก็คือที่เนี้ย
รับออเดอร์เลยนะ
เรามาที่เนี่ยก็ สบายคือให้สบายใจอ่ะมันหากินง่ายอยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่ามันเป็นแคมป์ ในเมืองเนาะ ก็ใช้ชีวิตง่ายสบายๆเนี่ยเบื่อๆก็คือแวบมานะไม่ต้องแบบวางแผนอะไรมาก
เซเว่นก็สั่งได้
เซเว่นก็มา
อาหารมีทุกแบบอยากกินประเภทไหน
อืม
กดได้เลยค่ะ
ครับ
ง่าย <chuckles>
เขาเรียกว่า Beach Camp เป็นสถานที่ที่นึกอะไรไม่ออกก็หยิบกุญแจรถแล้วก็มาเลย
ใช่
นะครับประมาณนั้นเนาะ
ก็พูดตามแล้วรู้ว่า เราไม่ต้องมาบาดเจ็บแล้วไงเพราะมันเป็นทุนที่เราค้าง
กาแฟไหม กาแฟไหม กาแฟมี
แล้วทะเลสวย ใช่ครับ ตอนเช้าตอนเย็น
ได้นะ ได้นะ เรือมีไม้ไหม
ไม่ ค่อยรับมาวันเสาร์
<laughs> ตอนนี้ครับจริงๆปัญหา ในการเก็บ เต็นท์ตัวนี้นะครับ มันคือ ไอ้ตัวสายดึงกระดองเนี่ย คือเกะกะมากครับ พอเวลาเราพับตรงนี้ไปปุ๊บมันก็จะไปทับตัวนี้ใช่ไหมครับ เราจะไขว้ไปด้านข้างมั่งด้านหลังมั่ง นะครับ คือ อาจจะต้องไขว้ไปด้านหลัง แล้วก็พอพับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก็ค่อยโยนจากข้างหลังข้ามมา นะครับ จริงๆอันเนี้ย ถ้าจะให้ดีครับ เขาน่าจะออกแบบมาให้มันยาวไปเลยครับ คืออันเนี้ยเอื้อมก็ไม่ถึงต้องปีน ขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ นะอันนี้ใช้ <laughs> บอกเลยว่าใช้งานโคตรลำบากเลยนะ เนี่ยจริงๆทำให้ยาวเลย เดี๋ยวเราอาจจะต้องต่อ หาเชือกครับ มารัดเขา ให้มันยาวนะครับ จะได้ใช้งานได้ สะดวกมากขึ้นนะครับ แต่ส่วนที่เขาออกแบบมาเนี่ยบอกเลยว่า ออกแบบมายังไม่ค่อยดีนะ <laughs> อ่ะอันนี้ เล่าสู่กันฟัง ครับผมเดี๋ยวเรารีวิวลานกันแบบกระชับกระชับครับรีวิวแบบสั้นๆรวดเร็วเพราะว่า เราเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่ง นะครับ มาดูกันแบบกระชับกระชับนะครับ ที่นี่ Beach Camp บางพระนะครับเพื่อนเข้ามานี่ ทางเข้าก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ นะครับ เนี่ยทุกคนก็จะขับรถมาตรงนี้ใช่ไหมครับนี่เข้ามาปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะเจอห้องน้ำนะครับไปดูห้องน้ำก่อนเลยนะครับนี่ นี่ครับห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำที่นี่สะอาดครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับก็มีคนมาทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆนะแล้วพอคนมาเข้าเนี่ยแล้วก็มีคนมาทำนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องสุขานะครับที่มีที่ฉีดชำระมีฝักบัวน้ำไหลแรงนะครับอาบสบายนะครับนี่ ก็เป็นห้องสุขาแล้วก็มีฝักบัวนะครับน้ำไหลแรงเหมือนกันอาบสบายสะอาดสะอ้านนะครับมีคนทำความสะอาดตลอดเวลาถือว่าดีนะครับอันนี้มีโถปัสสาวะชายเนาะแล้วก็มีห้องอาบน้ำอย่างเดียว นะครับน้ำแรงเวอร์นะ นะครับก็เครื่องทำน้ำอุ่น ไม่มีนะครับแต่ก็อาบเย็นๆสบายนะครับน้ำแรงนะครับนี้เดี๋ยวลอง test ให้ดู ดูความแรง โอ้โห แรงเวอร์อะ <laughs> แรงเวอร์ตรงนี้ก็จะมี กระดาษชำระให้นะครับห้องน้ำไม่ต้องห่วง สอบผ่านแน่นอนนะครับนี่คืออ่างล้างมือตรงนี้นะครับ ออกจากห้องน้ำมานะครับตรงนี้จะเป็น อ่างล้างจานนะครับนี่ นี่นะครับเป็นซิงค์ล้างจานเห็นไหม กับถังขยะอะไรจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ถังขยะแล้วก็ ซิงค์ล้างจาน นะครับนี่มีน้ำยาล้างจานให้ด้วยนะ ข้อดีคือเนี่ยอยู่ในร่ม ยืนล้างจานไม่ร้อนนะครับสบาย นะ มาดูในส่วนของลานกันบ้างนะครับเพื่อนๆเข้ามาเนี่ยขับรถเข้ามาปุ๊บใช่ไหมครับเข้ามาจอดรถกันตรงนี้นะครับเขาเขียนว่าจุดจอดรถนอน ก็อาจจะ จอด นอนในรถตรงนั้นได้อาจจะสันนิษฐานนะครับเอาจอดรถตรงนี้ตรงนี้ก็ในบริเวณลานนะครับณปีนี้ 2025 นะครับ เขาจะมีการกั้นเชือกตรงนี้นะครับ กั้นเชือกกันไว้นะเพื่อที่จะกั้นบริเวณที่เขาจะเลี้ยงหญ้านะครับ นี่ นะกั้นเชือก แล้วก็ตรงนี้เป็นโคมไฟกลางคืนสวยมากนะครับก็จะกั้นเป็นแนวเห็นไหมกั้นเป็นแนวนะครับคือตรงนี้จอดรถนะจอดรถแล้วก็ตรงนี้กั้นเอาไว้นี่เป็นแนวตรงนี้ ตรงนี้เขาจะเลี้ยงหญ้านะให้เฉพาะกางเต็นท์นะครับส่วน camp car เนี่ยก็เนี่ยจอดแคมป์ตรงนี้ได้แล้วก็บริเวณที่เป็นทรายตรงนั้น camp car เข้าได้นะครับกางเต็นท์ได้ camp car ได้ นะครับโซนนู้นนะครับให้ดูกันแบบภาพกว้างๆนะเพราะว่าลานเขาก็ไม่ได้ใหญ่นะครับ ในส่วนโซนเนี้ยโซนหญ้าเนี่ยว่าเพื่อนๆมากางเต็นท์เนี่ยก็จะอยู่ที่200 บาทนะครับโซนนี้นะโซนหญ้าตรงนี้นะ200 บาทนะครับพอถัดไปตรงทางเดินเนี่ยนะ เนี่ยพอทางเดินปุ๊บ ข้ามตรงทางเดินนี้ไปปุ๊บ เข้าไปสู่บริเวณทรายนะครับโซนนี้นะครับ250 บาท นะ250 บาทนะครับแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับโซนที่เต็นท์คูดี้8นู้นนะ เต็นท์สีเขียวๆตั้งอยู่ โซนนั้นนะครับ โซนนั้น300 บาท นะครับเขาแบ่งเป็นโซนนะนี่ตรงนี้200ข้ามทางเดินนี้มาตรงนี้250นี่250นะครับแล้วก็ โซนด้านหน้าติดหาดตรงนั้นที่เต็นท์คูดดี้ตั้งอยู่ ตรงนั้น300 บาท นะครับเขามีแบ่งไว้อย่างนี้ นะครับ สำหรับ car camp นะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายก็คือค่ากางเต็นท์นะครับแล้วแต่ว่า จะเลือกโซนไหนโซน250หรือโซน300แต่ผมแนะนำให้เป็น โซน250เนี่ยกำลังดีนะครับค่ากางเต็นท์อย่างเมื่อวานที่มาก็คือ มา2คนนะครับ คนละ250แล้วก็มีค่า รถ100 บาท นะครับเป็นค่ายานพาหนะ100 บาทก็เท่ากับเรามา2คนเมื่อวาน ใช้จ่ายไป600 บาทนะครับประมาณนี้ นะครับก็อัปเดตกัน นะสำหรับใครที่ชอบมา Beach Camp นะเล็งว่าจะมาหรือเคยมาแล้วนะครับก็มาซ้ำได้เราก็มารอบ2แล้วนะครับประมาณนี้ครับ